รางวัล Thailand Woman of the Year ปีนี้
ครับผมก็เอ่อดีใจครับดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณ จี คิว ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานครับ
กับการทำงานระดับ global ของวินที่ผ่านมาตลอดค่อนข้างที่ปีเป็นไงบ้างวิน
ก็ เราเริ่มคุ้นชินแล้วแรกๆเรายังรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นกับกับทุกอย่างที่เราทำแต่ว่าพอเราทำมาเรื่อยๆทำมาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเริ่มคุ้นชินกับมันแล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรครับ
กับการกับรางวัลที่เราได้เราทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นไหมในการทำงานระดับ global
ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะหมายถึงว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราอยากจะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป
กำลังใจมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา
เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งครับทุกครั้งก็คืออยากจะขอบคุณเขาเรียกว่าทุกๆคนแล้วก็ทุกๆองค์ประกอบที่ทำให้เราได้รับรางวัลนี้
อย่างการทำงานระดับ global ของวินต่อไปข้างหน้าเรามี checklist ไหมว่าอยากจะ ไป
อืมไม่ได้ไม่ได้มี checklist ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆก็เป็นเป้าหมายของผมอยู่แล้วว่าผมอยากจะร่วมงานกับระดับต่างชาติมากขึ้นระดับนานาชาติมากขึ้นครับผมก็ถ้าที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานต่างประเทศกับศิลปินต่างชาติก็มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอ่อ บรรลุเป้าหมายของเรา
จริงๆเราได้อะไรจากมันบ้างในการที่เราจะไปได้ไปทำงานต่างประเทศได้ไปเจอคนโน้นคนนี้เจอได้ connection ใหม่
ผมว่าได้ได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างหลากหลายขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราไปเจอคนที่แบบอยู่ระดับ global อะไรอย่างเงี้ยครับเราได้มองเห็นถึงวิธีการทำงานของเขาวิธีการเอ่อเข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราจะต้องวางตัวยังไงแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา เราช่ำชองมากขึ้นในการในการเจอคน
เราต้อง push ตัวเองมากน้อยขนาดไหนเวลาเราจะต้องไป shining ที่นู่น
Shining <laughs> ตัวเองขนาดไหนล่ะครับเราก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับทำตัวเองให้พร้อมไม่ว่าเอ่อเวลาที่เราไม่รู้ว่าเวลาไหนที่มันจะมีงานไหนเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะทำตัวเองให้พร้อมสม่ำเสมอแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอด
ใช่ กับผลงานของวินปีหน้าที่เราจะได้ติดตามกัน
ครับ
ได้ข่าวว่าเริ่มเปิดกล้องแล้ว
ใช่เปิดกล้องแล้วครับก็
อีนิกมา
Enigma สองครับผมก็จริงๆถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วครับก็เหลือ โอเคนะ
โอเคนะ
โอเค
โอเคนะลูก
ดีๆ
เออ
ครับผมก็ถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วครับผมแล้วก็ใกล้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีถ่ายเหมือนกันครับ Enigma สองครับผมก็น่าจะปิดกล้องเร็วๆนี้เลยครับ
เป็นผลงานที่แฟนคลับรอกันมายาวนานมากเลยนะวินตั้งแต่ประกาศ line up มาปีนึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้คือรอคิวแบบว่ากว่าคนจะได้ว่างพร้อมกันหลายๆท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาเริ่มถ่ายก็คือช่วงช่วงนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ถ่ายมาเป็นไงให้บรรยากาศการถ่ายทำนี้เลย
ดีมากเลย ครับน่ารักมากๆเลยพี่เต้ยเป็นเอ่อ นักแสดงท่านหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าเราไปทำงานแล้วเรารู้สึกสบายใจมากๆแล้วก็รู้สึก connect กันมากๆในระหว่างถ่ายทำ
มีอุปสรรคเรื่องความต่างของส่วนสูงไหม
<laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยมันมีจังหวะที่แบบ
เออ
เราจะกอดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กอดปุ๊บ ปกติหน้าเขาแบบจะแบบรับกล้องได้ไงแต่พอแบบส่วนสูงมันสูงเกินไปอะไรเงี้ยหน้าเขาก็เลยมาอยู่ที่แบบแขนอะไรเงี้ยทำให้เราหามุมในการกอด ยากนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออก็เป็นอุปสรรคนิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับจริงๆแต่ว่าน่ารักได้น่ารัก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านมามันมีความอะไรของชาที่ทำให้ชาจะพูดถึงเรื่องเรื่องของตัวละครตัวนี้เพราะมันค่อนข้าง
ผมว่า ใช่ครับถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนดู Enigma หนึ่งมาเนี่ยก็จะเห็นถึงความแบบซับซ้อนความยากของตัวละครความยากของเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ภาคสองนี่คือหนักกว่าเดิมแล้วก็ซับซ้อนมากกว่าเดิมครับแล้วก็มันมี การแสดงใหม่ๆที่ผมก็เพิ่งค้นพบในตัวเองหรือว่าในตัวละครนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ติดตามมาก
ก็แสดงว่าตัวละครหนึ่งตัวมันก็พาวินไปเจอความสามารถใหม่ๆของตัวเองในการแสดง
ใช่ครับผมก็ไปเจอมุมมองใหม่ๆของการแสดงของผมว่าแบบเออมันมีเขาเรียกว่ามันมี layer ของ emo emotion นี้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือเราไม่เคยคิดเลยว่าเรามี layer นี้อยู่ด้วย
ใช่ ใช่ครับคือเราเราไม่เคยคิดที่บางทีแบบสมมติเราโกรธได้แค่เนี้ยในชีวิตจริงเราโกรธแค่นี้แต่ว่าพอเราไปเป็นตัวละครนั้นเรากลับเฮ้ยมันเหนือขึ้นไปอีกหรือว่ามันซับซ้อนมากกว่านั้นอีก ก็ก็ได้เจออะไรใหม่ๆกับตัวเองด้วย
มันมีความยากไหมสำหรับสำหรับเรื่อง
ผมว่าผมว่ายากนะต่อให้ต่อให้เป็นตัวละครเดิม character เดิมแต่ว่ามันมีความซับซ้อนมากขึ้นในในเรื่องราวที่มันไปอยู่ใน Enigma สองครับผมก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออมันท้าทายสำหรับเราเหมือนกันแล้วก็ยากยากเหมือนกัน
หรือว่าตัวละครมันต้องโตขึ้นด้วย
โตขึ้นไหมผมว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โตแบบแตกต่างจากภาคแรกขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเข้าไปอยู่ใน ในเรื่องราวตอนสองมากกว่าเพราะตอนแรกเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนมันจะมีความแบบปล่อยสัตว์ในเรื่องราวของโรงเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ Enigma สองเนี่ยมันเป็นเรื่องราว
แสดงว่าปีหน้าจะได้ดูแน่นอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
ได้ดูแน่นอน ใช่ครับได้ดูแน่นอนครับ
แต่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่คนลุ้นอยู่เหมือนกัน Scarlet
Scarlet ใช่
เออยังไงฮะได้มีเลิกหรือยังมีเลิกหรือยัง
ก็ก็ภายภายช่วงต้นปีปีหน้าเนี่ยครับที่ที่ได้ยินมานะครับผมก็ก็ตอนนี้ก็เรียนกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันฝ่ายด้วยฝ่ายผู้ชายเรียนเอ่อฟ้อนเจิญแล้วก็มีเรียนขี่ม้า
มีมีต้องไปเรียนกี่หมาด้วย
เรียนขี่ม้าแล้วเรียนหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างประสบการณ์การเรียนขี่ม้า
ก็เจ็บตัวนะ <laughs>
เอาอยู่ไหม ต้องทำความรู้จักเขาก่อนไหม
ต้องต้องทำความรู้จักก่อนครับก็คือแบบต้องให้น้องคุ้นชินกับเราก่อนแต่ว่าพอพอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เขาก็จะเริ่มไม่ให้ไม่ให้ขี่ม้าตัวเดิม
อืม
จะให้เราแบบ control ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเพราะว่าตอนเราไปถ่ายหน้าเซตเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอ
เจอ
ตัวอะไร
โอเคโอเคเขามาหมุนเขามาหมุนหมุนหมุน
<laughs> ก็หมดแล้ว
เออ โอเคงั้นฝากผลงานกันไป
ครับ ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Enigma สอง นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ Scarlet Heart นะครับผมที่จะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้ก็ก็ได้ดูเร็วๆนี้ครับ ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ